ครับวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับก็ตรงกับวันลอยกระทงคือ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนะครับ ก็ง่ายหน่อยนะครับผม คุณรอให้พระจันทร์เนี่ยเต็มดวงแล้วไม่มีเมฆบดบังนะครับ แล้วตัวพระจันทร์ส่องโดนผิวน้ำพอดีนะครับ เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย อยู่กลางศีรษะของคุณแล้วเนี่ย คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แม่คงคาเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่สังขาตังโลกังกับวิทูหากอยู่แล้ว ลูกขอนำน้ำจากพระแม่คงคาอาบเป็นสิริมงคล หรือทำเป็นน้ำมนต์จันทร์เพ็ญแล้วแต่คุณจะอธิษฐานแล้วคุณก็ตักน้ำนั้นมาอาบตัวได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการนะครับ เสริมมงคลเสริมราศีในดวงชะตาของคุณ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้อย่างน้อยเนี่ยนะครับ รอให้พระจันทร์นะครับ เต็มดวงแล้วก็พระจันทร์เนี่ยโดนผิวน้ำคุณก็ไปตักน้ำจากแม่คงคานะครับ ตักมาเป็นหัวเชื้อสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตักออกมาตอนตักก็เหมือนเดิมนะครับ แม่คงคาเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่สังขาตังโลกังกาวิทู หากท่านอยู่แล้วนะครับ ลูกขอน้ำนี้มาอาบเป็นสิริมงคลเป็นน้ำมนต์จันทร์เพ็ญคุณก็ตักออกมานะครับปุ๊บพอคุณตักมาเสร็จคุณก็นำกลับมา วางไว้เป็นที่บ้านนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เตรียมถังนะครับ ที่จะเอาไว้ทำน้ำมนต์นะครับ หรือขันที่ทำน้ำมนต์นะครับ คุณก็เอาขันนั้นเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นขันนะครับ ผมแล้วก็เอาตัวขันเนี่ยสมมตินี้เป็นขันน้ำมนต์นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณเห็นภาพ แล้วคุณก็เอาตัวของนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นเทียนนะครับ คุณก็เอาเทียนเนี่ยขี้ผึ้งแท้หนักบาทหนึ่งคุณมาปักไว้นะครับ ลงไปในมีน้ำอยู่แล้วคุณก็ปักไว้นะครับ แล้วคุณจะเอาพระนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติมีพระหยิบสักอันนึง สมมติเป็นพระที่นับถือนะครับ คุณก็เอามาใส่จุ่มลงไปในนี้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นตัวหลักการก่อนเพื่อมาทำน้ำมนต์แล้วคุณก็จุดธูปนะครับ จะสามดอกห้าดอกก็แล้วแต่ทางคุณสะดวกถนัด แล้วหลังจากนั้นคุณก็สวดมนต์นะครับ อันดับแรกก็อาราธนาศีลก่อน อาราธนาศีลห้านะครับ แล้วคุณก็ค่อยขอขมาพระรัตนตรัย แล้วคุณก็สวดมนต์พุทธังสนังค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆตามลำดับ แล้วก็อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนตามลำดับไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จดับมาแล้วนะครับ คุณก็ค่อยสวดชุมนุมเทวดา พอชุมนุมเทวดาเสร็จคุณก็ค่อยสวดบทพระปริตนะครับ จะเป็นธรรมจักรกับปวัตนสูตร จะเป็นอภิยปริตหรือว่าบทไหนก็ได้นะครับ ก็สวดแล้วก็จบด้วยพาหุงมหากากับชินบัญชรนะครับ พอคุณสวดจนจบแล้วเนี่ย คุณก็สวดเขาเรียกบทส่งเทวดากลับก็คือเทวตาอุยโยชะนะครับคาถาที่เขาสวดกันทุกขปัตตาจนินทุกขาพวกนี้นะครับ พอคุณนะครับพอสวดจนเสร็จเรียกว่าอัญเชิญเทวดากลับสู่วิมานคุณก็ดับธูปเทียนนะครับ ดับเทียนไว้ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวของ ถังน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์ที่จะทำเนี่ยควรมีผ้าขาวปูรองซะหน่อยแล้วคุณก็วางทับอันนี้ก็เพื่อเป็นการนะครับทำพอคุณสวดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็น้ำมนต์นะครับ กับหัวเชื้อเนี่ยมาเทรวมกัน จากแม่คงคาที่ตอนแรกตักขอท่านมาพอรวมกันเสร็จแล้วนะครับคุณก็อธิษฐานสำทับว่าขออาราธนาคุณพระพุทธธรรมสงฆ์ครูอาจารย์นะครับ ขอให้น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์หรือน้ำมนต์เสริมโชคลาภต่างๆเพราะโบราณถือพระจันทร์เนี่ยเป็นตัวของ โชคลาภหรือเรื่องของเสน่ห์เพื่อให้คุณเป็นเมตตามหานิยมไปไหนคนก็รักใคร่ช่วยเหลือหรือว่าเรื่องของเจรจาการค้าการขาย นะครับคุณก็อธิษฐานไปแต่แล้วคุณก็โบราณเขาให้อาบกลางแจ้งนะครับพ้นชายคาบ้าน ขันแรกที่ตักเนี่ยให้หันทิศตะวันตกแล้วคุณก็ตักไปแล้วก็อาบขอให้สิ่งที่ไม่ดีมันออกไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็หันทิศตะวันออกขอให้สิ่งดีๆที่เป็นมงคลเนี่ย เข้ามากลับสู่ตัวของคุณเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเคล็ดลับนะครับในการ อาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับที่เราจะนำมาบอกกันนั่นเองนะครับผม